ไม่ทำลายสัตว์ใดเลยแม้จะเอามากินไม่มีข้อยกเว้น อ่านจิตแล้วก็ลดละให้ได้ว่าเรานี่ยังอำมหิต โทสะมูลฆ่าสัตว์ต่างๆอยู่ได้เนี่ยยังอำมหิต นะยิ่งฆ่ากันถึงขนาดฆ่าคนด้วยกันงี้หรือฆ่าสัตว์ใหญ่มโหฬารงี้โอ้ ยิ่งฆ่าตัวเองแล้วยิ่งอำมหิตหนักนะ ต้องอ่านอาการพวกนี้ให้ชัดเจน แล้วเราก็ทำกิเลสพวกนี้อาการเป็นกิเลสพวกนี้ให้มันหมดไปจากจิต นะทั้งพิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่าโอ้เราเนี่ยยัง ต่ำยังไม่เจริญอะไรอะไรเลยจริงๆต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นจริง ที่เรายังมีกิเลสหยาบกิเลสหนา ขั้นอบายมุขก็คือขั้นหยาบขั้นแรง เพราะงั้นแม้จะพ้นพวกนั้นแล้วแน่แล้วเรียกว่าเสพติดจะเป็นรสจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่จัดจ้านอยู่ มันก็เป็นอบายมุขในความหมายคำว่าจัดจ้าน นะเพราะฉะนั้นทางด้านโทสะมันยังแรงอยู่ด้วยการจะอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องลดลง โทสะนี่ลดได้ก่อนราคะ นะก่อนความรัก เพราะว่ามันหยาบมันชัดเจนมันร้อน